จากรันที่2ที่ผ่านมาที่ทำเวลาได้ 8.0 เราก็ยังต้องเจออีกว่าเราจะต้องแก้ไขรันที่3ยังไง มันเจอแล้ว คราวนี้ว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว รันที่3เนี่ย มันก็ต้องขยับในส่วนที่เรามีไปหา ให้มันแมทกันมากที่สุด เพื่อจะทำเวลาให้ดีที่สุด เราใช้คำว่าแลกเลยไหม ผมว่ามันคำว่าแลกหรือคำว่า พีชีพมันไม่ ผมไม่เคยใช้ ผมก็ทำได้เท่าที่เครื่องผมทำได้อะไรที่เครื่องผมว่าผมรับเครื่องผมรับได้เนี่ยผมใส่เลย เปรียบเทียบกับปีที่แล้วนี่มันไม่ใช่ปีแล้วยังดูทรง เครื่องไหวโอเคคนไหวไปได้ตอนนี้ วันนี้รันสุดท้าย ก็ยังไม่รู้จะแมทกันไหมแต่ก็ต้องแลกต้องใช้อาจจะใช้คำว่าแลกก็ได้ครับ ไม่ใช่แต่เฉพาะคนที่คอยดูเราผมและทีมช่างและเพื่อนๆทุกคนก็หวังแบบนั้นเหมือนกัน เดินไปทางไหนก็มีแต่คนบอกว่าพี่ยุ้ยพี่ยุ้ยต้องได้นะอะไรเงี้ย ก็ผมทำเต็มที่แน่นอนอ่ะ
ครับก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับรันที่2ก็ ไม่ได้ ประสบความสำเร็จนะครับก็ สรุปแล้วก็คือเพลาขาดเพลากลางนะครับขาดที่เดิมจุดเดิม ซึ่งเป็นกลางกระบาดนะครับ ก็ทุกคนนะครับทีมช่าง พี่ๆน้องๆทุกคนก็พยายามช่วยกันเต็มที่นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้รู้ ก็คือ รถแรงมาก นะครับ จากที่เคยขึ้นไดโนมา 1,200 แรงม้า ผมมั่นใจว่าที่ลงพื้นวันนี้เนี่ย เกินพันแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นเราได้รู้แล้วว่ารถแรงแน่นอน หลังจากนี้ ก็คงจะหาจุดที่ สามารถที่จะมาทำให้เขาวิ่งได้นะครับอาจจะสั่งเพลาจากเมืองนอกมาหรืออะไรก็เดี๋ยวดูก่อนอีกทีหนึ่งนะครับแต่ในเรื่องของ Souped Up ก็ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมานะครับก็ใช้คันนี้ มาโดยตลอด ผมก็ถือว่า ตายในหน้าที่นะครับแล้วก็แฟนๆของวีโก้ส่งนม แฟนๆของ R100 นะครับ ก็อย่างก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยที่ปีนี้ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าก็ขอให้ติดตามผลงานของ PNC Garage นะครับของพวกผม ทีมงาน PNC Garage ทุกคนต่อไปนะครับก็จะทำเต็มที่นะครับในปีหน้าและก็ปีต่อๆไปเพื่อสร้างสีสันให้กับวงการแดรกเมืองไทยครับขอบพระคุณมากครับ
ก่อนหน้านี้ที่ไปวิ่งอะครับ ที่มันไม่ค่อยจะดีอะเรามาตรวจเช็คที่เห็นลื้อกันอยู่อะครับ จริงๆแล้วตัวสปริงวาล์วมันหักครับ ก็เลยทำการรื้อและเปลี่ยนแล้วก็ไปวิ่งใหม่ แต่ก็ยังไม่ได้จัดเต็มมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมายังไม่รู้อาการว่ามันจะโอเคไหมอะไรไหม ก็เดี๋ยวต้องติดตามดูครับว่าอีก run หนึ่งที่จะวิ่งก็คงจัดเต็มครับ ก็ตอนนี้นะครับจาก run ที่ 1 และ run ที่ 2 นะครับ เราสามารถ backup เวลาได้แล้ว ก็ run สุดท้ายก็คิดว่าคงใส่ทั้งหมดนะครับที่มี